อ
ไหนๆก็พูดถึงคุณแอฟแล้วนะคะ ก็เพื่อนบ้านของเรารายการแชร์ข่าวสาวสตรองนะคะ เปิดมาปีใหม่ หลายคนไม่เจออาตุ๋ยกับพี่แอฟก็อ้าวไปไหนนะคะ
ค่ะ เขาเปลี่ยนพิธีกรหรือเปล่าหรือไง
เปล่าค่ะยังอยู่ครบนะคะ
เออ
แต่ว่าก็ยังติดภารกิจพาลูกไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นไงนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็เลยไปเจอพี่ปุ้ยพี่มนต์วันค่ะ พี่สาวคนโตนะคะ ก็ไปถามว่าอาตุ๋ยไปไหนนะคะเนี่ยเมื่อวานจัดก็มีพี่รถเมย์มามาแทน
ค่ะ จะบอกแชร์ข่าวว่างไม่ได้นะ พี่แจ๊กกะลีนกับเชอรี่รอเสียบอยู่นะ
อ๋อ เราจะเป็นเละมากกว่านะคะ เละข่าวนะคะ ก็เลยไปถามพี่ปุ้ยรวมไปถึงพี่ปุ้ยเองเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวอินเดียมาก่อนปีใหม่ด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ อืมค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำบุญนะคะ หรือว่าไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆค่ะเอาไปฟังทั้งหมดนะคะ จากพี่ปุ้ยพี่มนต์วันกันเลยค่ะ
เพราะตอนนี้คุณแอฟก็ไปญี่ปุ่น
ค่ะ
อืมนั่นก็เที่ยวเก่งจัง <laughs> พี่ตุ๋ยอาตุ๋ยก็ดูแลคุณพ่อก็สลับแปะมือกันไป
อินเดียสนุกไหมคะหรือว่าไปทำบุญค่ะ
ก็สองอย่างค่ะ ก็ไปทำบุญด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสไปศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์เนาะ
ค่ะนะคะ แล้วก็พี่ปุ้ยพี่มนต์วันนะคะนะคะติดตามข่าวนะคะพายุโซนร้อนปาบึกมาตลอดก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปฟังความรู้สึกจากพี่ปุ้ยพี่มนต์วันกันค่ะ
โอ้แล้วบ้านเราโดนหางก็โดนหางๆบ้างก็ขนาดโดนหางก็หนักเหมือนกัน เพราะว่าเห็นบอกว่าปริมาณฝนหรือว่าตัวพายุเองก็คล้ายๆพายุแฮร์ริสเมื่อปีศูนย์ห้าเนาะเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจไปหาพี่น้องชาวใต้ด้วยนะคะ วันนี้วันที่สาม สี่ ห้า หก ปลายๆไปจนถึงวันที่เจ็ดก็อาจจะเข้ามาจนถึงประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ยส่งกำลังใจไปให้แล้วขอให้ปลอดภัยทุกคนรอจนวันที่ฟ้าจะใสแล้วก็พายุจะผ่านไปค่ะทุกสิ่งดีงามเสมอนะคะ
ใจนะคะ ก็สัมภาษณ์วันที่สามก็คือเมื่อวานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่บอกว่าบ้านเราไปปลายคือกรุงเทพมหานคร
ใช่แล้ว
ก็อย่างที่ตอนนี้นะคะ ก็ฟ้าครึมๆมานะคะ ก็เป็นอิทธิพลมาจากพายุโซนร้อนปาบึกนั่นเองนะคะ ก็
ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะ เพราะว่าเราก็มีเพื่อนอยู่
อืม
นี่มีเพื่อนอยู่ยะลาอยู่สมุยเนี่ยโอ
นี่บ้านดิ้ฉันสุราษฎร์ธานีเต็มๆ
โอ้เป็นไงบ้างอ่ะ
ตอนนี้ก็คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่ามีฝนตกเป็นระยะระยะนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็สิ่งของข้าวของเครื่องใช้เนี่ยก็มีการเคลื่อนย้ายไว้บางส่วนแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็ฟังคำสั่งจากทางการเขาบอกว่าให้อพยพ
ใช่
ถ้ามีส่วนไหนให้อพยพเคลื่อนย้ายได้เนี่ยก็ทำตามเขาไปนะคะ
อืม
จะได้มีความปลอดภัยในทุกพื้นที่นั่นเองนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ